คนส่วนใหญ่จะมองภพ ชาติเนี่ยแค่ก้อนกายตรงนี้ มันจะเหมือนกับนิครนน่ะ นิครนเขามองแค่ก้อนกายนี้เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่า เขายืนเฉยๆ แล้วไม่ก้าวขาไปข้างหน้าไม่ก้าวมาข้างหลังไม่ขยับนิ่งๆกรรมจะหมดไป ดูเหมือนจริงเหมือนกันนะ ถ้าคนมองแค่รูปกายเป็นหลัก แต่เขาไม่ได้มองจิตนะว่าจิตเนี่ยผู้เจ้าบอกจิตมันก็มีการมาการไปตลอดเวลาเลย และความเป็นเราเนี่ยความเป็นตัวตนของสัตว์ทั้งหลายมันอยู่ที่จิตด้วยไง ไม่ก้าวไปก็จริงอ่ะแต่จิตก็ไปปึ๊บปั๊บปึ๊บเคลื่อนตลอด และทุกครั้งที่เราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยผู้เจ้าบอกมันคือภพแหละ ใช่ไหม ภพเกิดตลอด ดังนั้นจิตสัตว์เนี่ยหลงจิตก่อน แล้วจิตเนี่ยเข้าไปตั้งอาศัยใน อารมณ์ นั้นๆแล้วก็หลงยึดอารมณ์อีกทีหนึ่ง สิ่งที่สัตว์ไม่เคยเปลี่ยนการยึดถือก็คือจิต จิตจะเกิดดับกี่ดวงก็ตาม ลิงจะคว้าจิตดวงใหม่ตลอดคว้ากิ่งไม้ใหม่ตลอดที่พระเจ้าอุปมา จิตเหมือนลิงใช่ไหม ดังนั้นมันจะคว้าตลอดคว้าคว้าคว้าตลอดเลยอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่สัตว์ไม่เคยเปลี่ยน จากการยึดถือ แต่ขันธ์สี่เนี่ยสัตว์จะเปลี่ยนการยึดถือได้ เวลามันตั้งอาศัยในรูปเบื่อเสร็จมันก็ไปเกาะอารมณ์อื่น ปล่อยรูป ตอนนั้นรูปไม่มีวิญญาณคลองถ้าตายขณะนั้น ความเป็นเราซึ่งอยู่ในจิตตลอดเวลา มันก็จะสร้างอัตภาพใหม่ในนามธรรมนั้นๆต่อไป ดังนั้นนามธรรมต่างๆรูปธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆจิตยังปล่อยอยู่ สัตว์ยังปล่อยแต่สัตว์จะไม่เคยปล่อยสิ่งที่เรียกว่าจิต นะ นี่คือความต่างมุมต่างของขันธ์ทั้งห้า สัตว์จะเกาะจิตตลอดเลย ไม่เคยพลาด จิตเปลี่ยนยังไงฉันก็ขอเกาะต่อ แต่ยังขันธ์สี่เนี่ยเช่นพวกทำสมาธิ ที่ปล่อยวางรูปได้ตั้งแต่อากาสา พวกเนี้ยคิดดูอากาสาอายุ 20,000 กัปวิญญาณัญจายนะ 40,000 กัปอากิน 60,000 กัปพวกเนี้ย เขาปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่ารูปไปเป็นหมื่นๆกัปได้เลย แต่เดี๋ยวก็หลังจากตายนั้นก็มาเกาะใหม่ แต่นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าไอ้ขันธ์ทั้งสี่เนี่ยมันยังมีการวางได้ เป็นบางครั้งบางคราวนานๆแต่สัตว์จะไม่เคยวางสิ่งที่เรียกว่าจิต นะ ดังนั้นในอากาสาก็มีจิต ที่ไปรับรู้อากาสา ดังนั้นสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏจะไม่มีทางปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ได้เลย ดังนั้นวิธีที่จะปล่อยวางคือเห็นจิตเกิดดับให้ได้ เห็นจิตเกิดดับก็คือเอาจิตอยู่กับกายง่ายสุด นะใช่ไหม พอการรับรู้ในกายหายไปอ้าวอะไรหายก็จิตไง จิตหายนะ ดังนั้นพระศาสดาก็ลงรายละเอียดเพิ่มไปอีกว่าขณะมีการมาการไปเนี่ย จะมีตายและมีเกิด นั่นแสดง ว่าจิตเนี่ยไม่ได้วิ่งจากกายเราออกไป สู่อารมณ์นั้น สู่อารมณ์นี้แต่แท้จริงแล้ว จิตที่เกาะอยู่กับกายเราเนี่ยมันดับไป สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ซึ่งเพลินพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตก็จะคว้าจิตดวงใหม่ ซึ่งจิตดวงใหม่นั้นไปตั้งในอารมณ์ใด เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราคิดเรื่องนี้ขึ้นมา แต่พอเรามารู้หลักการพระศาสดาคิดเรื่องอะไรปุ๊บรีบละความเพลินกลับมาอยู่กับกาย เราก็จะเห็นอารมณ์นั้นดับไป หรือจิตดับไปเหมือนกันอย่างเนี้ย ดังนั้นแค่เรากลับมารู้ลมหายใจหรือเอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆ เราจะเห็นจิตเกิดดับตลอดเวลาโดยอัตโนมัติเพียงแต่เรามุ่งมาสนใจสิ่งที่เรียกกันว่าจิต ว่าความรู้ตอนเนี้ยไปรู้อะไรรู้อะไรอยู่ รู้อะไรอยู่อ๋อ อย่างน้อยสิ่งที่เราเห็นแน่ๆคือเรารู้ว่าจิตเนี่ยเปลี่ยน คือเป็นอนิจจังไม่เที่ยง มั่นคงแน่นอนว่าจิตเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนเป็นอนิจจัง สัทธานุสาลี เห็นนะ จิตเข้าสู่สัมมัตตนิยามละระบบแห่งความถูกต้องละ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิละ คนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสตาปัตติผล นะเห็นนะ
ข้อสำคัญก็เราต้องแยกสิ่งสิ่งหนึ่งออกจากจิตให้ได้ อันนี้เป็นเป้าหรือไง
ใช่ก็คือ
ต้องแยกออกให้ได้ถ้าแยกไม่ได้มันก็ ไปเกิดอารมณ์เกิดกรรมเกิดภพอยู่นั่นแหละ
ถูกต้องตอนนี้เราก็แยกได้แค่ความรู้เฉยๆแต่แยกจริงๆยังแยกไม่ได้ แยกได้ด้วยสุตตะ เรามีสุตตะเรา เห็นละเรารู้แล้วว่าจิตไม่ใช่เราเพราะมันเกิดดับเป็นอนัตตา อ้าวแล้วใครเป็นเรา มันต้องมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งน่ะ ที่มันไม่เกิดดับและมีตลอดกาลเพราะสิ่งที่เกิดดับละเอียดสุดก็คือจิตละไม่มีอะไรละเอียดกว่านี้ละที่เราสังเกตเห็นได้ แต่สิ่งที่เข้ามาหลงยึดจิตมันมีตลอดนะ อย่างเงี้ย เราก็จะเริ่ม เห็นด้วยปัญญาละ หรือที่พระเจ้าเรียกว่ายถาภูตสัมมัปปัญญา อย่างนี้ เข้าใจละแต่ ยังวางมันไม่ได้ ยังเข้าถึงมันไม่ได้ ทีนี้จะวางยังไงก็ต้องเห็นโทษมันนะ เห็นโทษก็เลยต้องกลับไปดูเรื่องความไม่เที่ยง การเกิดการดับการเป็นอนัตตา และการพิจารณาด้วยปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา มันก็มีเหตุเดียว ใช่ก็คือต้อง ทำให้จิตมีอารมณ์อันเดียว มันจะได้เกิด ความเห็นที่ชัดขึ้นมาว่าจิตเนี่ยมันไม่เที่ยงและมันเกิดดับเพราะขณะที่เราเพลินพอใจกับจิตและคิดว่าจิตเป็นเราอยู่ สัตว์ที่เข้าไปยึดจิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงและเกิดดับอย่างรวดเร็ว ความเป็นเรามันจะเคลื่อนไปพร้อมๆกันกับการเกิดดับของจิตตลอด ทำให้เราไม่รู้ว่า ไม่รู้และไม่เห็นว่าจิตนี้เกิดดับ เพราะความเป็นเราเนี่ยเคลื่อนไปพร้อมๆกัน แต่ณวันใดโยมตั้งความอยากอยู่ที่อารมณ์อันเดียว ปุ๊บ โยมจะเริ่มเห็นเลยว่า จิตนี้ไม่ใช่เราเพราะเราต้องการอย่างนี้ เราสั่งอย่างนี้ แต่มันไม่ได้เชื่อเรา เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า จิตเราก็สั่งไม่ได้ นะ หรือบางคนจะพูดว่า สมองกับจิตจะแยกกันยังไง ก็ลองบอกสมองสั่งจิตให้อยู่เฉยๆสิ ใช่ไหม จิตก็ไม่ได้เชื่อจิตไม่ได้สนใจอะไรกับสมองดังนั้นสมองไม่ใช่ตัวคิดตัวอะไรตัวจิตต่างหาก ที่มันเป็นคนเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นั้นเรานั่งรู้ลมหายใจเราก็ตั้งเจตนาว่าอ่ะจิตอยู่กับลมนะ อยู่กับลมเรื่อยๆนะ แล้วจิตอยู่ไหมไม่อยู่ นั้นแต่ละคนไม่ได้สามารถเอาจิตอยู่กับลมได้ตลอด พระศาสดาก็เป็นเช่นเดียวกัน ไม่งั้นพระองค์จะบัญญัติ ว่าจิตมีการมาการไปได้ยังไงเพราะจิตพระองค์ก็เป็นอย่างนั้นพระองค์จึง บัญญัติออกมาได้อ๋อธรรมชาติจิตเป็นอย่างนี้มีมามีไป พระองค์ก็บัญญัติอีกว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เกิดดับตลอด และพระองค์ก็บัญญัติอีกว่าจิตจะตั้งอาศัยได้ในทีละธาตุ ตั้งอาศัยในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างสี่ธาตุนี้ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ เห็นนะก็ไม่ใช่เพราะว่าจิตพระองค์เนี่ยมีการมาการไปแบบของเราเลยมันเหมือนกัน สัตว์โลกทั้งหมดมีปฏิจจสุบาทเหมือนกัน มีการมาการไปเหมือนกันมีธรรมชาติอันนี้เหมือนกัน แต่ใคร จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเรากับมันไม่ใช่ตัวเดียวกันแยกตรงนี้ออกมาแล้วเพียงแต่สังเกตว่าสิ่งนี้ทำงานยังไง <coughs> พระศาสดามีตรงนี้ แล้วก็บัญญัติออกมาว่าสิ่งนี้ทำงานยังไง ดังนั้นโสดาบันจะเห็นวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ นี่ก็เป็นความ รู้ของโสดาบัน ดังนั้นโสดาบันจึงเป็นผู้ที่รู้สิ่งที่ควรจะรู้ เห็นสิ่งที่ควรจะเห็นสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นของโสดาบันนั้น เราคิดเองจะคิดไม่เป็น เราเลยต้องมาดู คำของพระศาสดาสุตตะของพระองค์ว่า พระองค์บอกให้เราเห็นอะไร ถ้าพระองค์บอกให้เราเห็นสวรรค์แล้วเป็นโสดาบันก็โอเค เราพยายามไปเห็นสวรรค์กัน แต่นี่พระองค์ให้เราเห็นจิตของเราเองว่ามันเวียนไปอยู่ในสี่ธรรมธาตุไม่เลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ เวลามันรู้เนี่ยมันก็จะรู้รูปบ้างเดี๋ยวไปรู้สัญญาบ้างเดี๋ยวไปรู้สังขารบ้าง เดี๋ยวไปรู้เวทนาบ้าง เราจะนั่งไปกี่ปีกี่เดือนก็ตามมันก็จะรู้แค่นี้ เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่โสดาบันต้องรู้ ดังนั้นเราก็จะมีกรอบในการสังเกตในการเข้าไปเห็นว่านั่งสมาธิแล้วเราจะดูอะไรก็ดูการทำงานของจิตเนี่ยมันไปไหนไปไหนไปไหนบ้าง แล้วเราสรุปได้ไหม ว่ามันเวียนไปในสี่ธรรมธาตุนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นชัดอย่างพระศาสดา เรา มั่นคงตรงนี้เราก็อ๋อใช่ละ เห็นอย่างพระองค์เลย แล้วเราก็สังเกตสามารถยืนยันว่า พระพุทธเจ้าพูดตรง ดังนั้นเวลาเราพูด ตรงกับพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อาศัยการเชื่อเพียงอย่างเดียว หรือการฟังตามๆกันมาแต่เห็นเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนด้วย ก็เลยไม่ต้องอาศัยความเกรงใจในพระศาสดาอย่างนี้ที่พระองค์บอกว่าสาวกกับเราเนี่ยกล่าวตรงกันเพราะอะไรไม่ใช่เพราะมาเกรงใจว่าท่านเป็นศาสดาเป็นครูอาจารย์แล้ว หรือว่าต้องการพูดเพื่อจะขัดแย้งกับพระพุทธเจ้าแต่จะเห็นเหมือนกันแล้วก็ พูดออกมาเหมือนกัน คำพูดของสาวกกับศาสดาจึงตรงกัน ทั้งหมด พยัญชนะโดยพยัญชนะอัฏฐะโดยอัฏฐะ อย่างนี้ ก็จะมี ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้นะ